สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับวันนี้แขกรับเชิญในรายการเจาะใจเราเป็นบุคคลที่ ผู้คนแบบอาจจะเพิ่งเคยรู้จักก็มีแต่ว่ากลายเป็นบุคคลที่น่าประทับใจอยากรู้เรื่องราวชีวิตอยากรู้เรื่องราวต่างๆของเขาเพราะว่าเขาอยู่ในภาพยนตร์ที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของภาพยนตร์ไทยที่น่าชื่นชมยินดีอย่างมากเลยเราอยากเห็นแบบนี้มากับหลายๆเรื่องแต่ก็ผ่านมานานแล้ววันนี้เราก็มีภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้เกิน700ล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วเราก็หวังว่าคงจะทำได้อีกเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องราวของเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเบื้องหลังหรืออยากจะไปถึงผู้กำกับ แล้วก็มีชีวิตที่เปลี่ยนไปได้ไปเป็นครูบาอาจารย์อยู่เป็น10ปีแล้วพยายามหาชุดความรู้ต่างๆจากทั้งฝั่งการเรียนทั้งฝั่งการทำงานแล้วดูซิว่ากลไกต่างๆที่เราหาไปเรื่อยๆรอบๆตัวเนี่ยเราจะเจอกับอะไรเราจะได้ความรู้ขนาดไหนรายการเจาะใจขอต้อนรับคุณอัจฉริยะศรีทาหรืออาจารย์โต้งหรืออาจารย์ศักดิ์
ครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับสวัสดีครับ ครับ
รู้สึกแปลกๆไหมครับทุกวันนี้
มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมครับที่ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ เดินไปไหนมาไหนก็ใช้ชีวิตปกติครับแต่ทุกวันนี้ มีคนรู้จักเยอะมากขึ้นเขาก็เข้ามาทักทายเขาก็อยากขอถ่ายรูปยินดีมาก็ครับ
ก เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งคือเดินไปไหนแล้วมีคนรู้จักละคราวนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อาจารย์โต้งอยู่ที่จังหวัดอุบลเหรอ
ผมเป็นคนอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลครับแล้วก็ไปทำงานที่ศรีสะเกษครับ
ครับ
ผมเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชานิเทศศาสตร์
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษตั้งแต่ปี 2550 ครับพี่ดู
สอนวิชาอะไรครับ
สอนวิชาเกี่ยวกับพวกสาย production อย่างเงี้ยครับ
วันนี้คุณ เห็นบอกว่ายังเรียนอยู่ด้วย
ใช่ครับ
เรียนอะไรอยู่ครับ
เรียนปริญญาเอกครับ เกี่ยวกับนิเทศศาสตร์นี่แหละครับสาขา นวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัลของมหาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับตอนนี้ก็เหลือแค่ดุษฎีนิพนธ์ที่ยังต้องทำครับก็ตั้งใจว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องสัปเหร่อเนี่ยครับมันเป็นเรื่องใกล้ตัวผมมากกว่าผมก็เลยอยากจะหยิบตัวเนี้ยลองมาทำเป็น
ครับใช่
thesis ดูครับพี่ดู
ก็น่าจะดีกว่านะเพราะว่าคุณจะอยู่ใกล้แหล่งข้อมูล
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แบบตัวเองเป็นข้อมูลหนึ่งในแหล่งข้อมูลเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างตรงกับความฝันในวัยเด็ก
ใช่ครับเพราะผมชอบดูหนังฟังเพลงทั่วไปพี่ดูแล้วก็ ชอบดูหนังมากผมก็ได้ดูตั้งแต่ทีวีขาวดำนะพี่ดู
อ๋อ
จะแยกแยะไม่ออกเลยขบวนการ5สีอะไร <laughs> มันใช่มันคือสีอะไรบ้างก็ได้ดู
เพราะมันเป็นขาวดำ
character เอาอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าตอนแรกที่อยู่โขงเจียมนี่ไม่ค่อยมีโรงหนังแถวนั้น
มต้นมปลาย ไม่มีเลยครับไม่มีเลยแล้วก็พอมีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ในเมืองตอนเรียนระดับม.ปลายแล้วก็พยายามเก็บเงินเพื่อจะไปดูหนังซื้อตั๋วไปดูหนังผมก็ไปดูแทบทุกเรื่องที่มันฉายลงแล้วก็
อ๋อ อืม อืม อ่า อ่า อ่า
มีร้านเช่าวิดีโอหนังที่นอกกระแสแล้วพวกนี้ครับผมก็จะไปเช่ามาดู
ครับ อืม
ตอนแรกดูเพื่อความบันเทิงหลังๆก็เริ่ม เริ่มอยากดูสไตล์ของผู้กำกับแต่ละคนเพราะว่าเขาเริ่มมีงานออกมาเรื่อยๆผมก็พยายามจับทาง
อืม ผมเห็นอันเนี้ยเป็นคุณสมบัติร่วมของผู้กำกับดังๆที่ผมได้สัมภาษณ์หลายคน เริ่มจากเป็นเด็กชอบดูหนัง
ครับ ครับ
ขอให้ได้ดูหนังบางอันคนอื่นเขาไม่ค่อยรู้จักยังไปค้นคว้ามาดูเนี่ยคุณสมบัติร่วมของคนอยู่ในแวดวงนี้มาก เอาตั้งแต่เด็กเรียนหนังสือเก่งไหมปกติ
กลางๆครับผมก็เรียน อัสสัมชัญม.ต้นม.ปลายก็โรงเรียนประจำจังหวัดของอุบลโรงเรียนเบญจมมหาราชครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสายวิทย์คณิตช่วงม.ปลายที่ต้องเอนทรานซ์เนี่ยผมใช้เวลากับการก่อตั้งชมรมอนุรักษ์ขึ้นมาใหม่มันก็เกี่ยวกับพวก ปลูกต้นไม้อนุรักษ์ต้นไม้สัตว์ป่าอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับ
แล้วผมก็ทำค่ายบ่อยทำกิจกรรมเรื่องพวกนี้จนไม่ได้สนใจการเรียน
แต่เราม.6 นะเราต้องเอนทรานซ์นะตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ครับผมเนี่ย ก็อยากเรียนวิศวะนะ
อ่า
แต่ผม หัวไม่ไปขนาดนั้น
อืมคำนวณขนาดนั้น
สายวิทย์คณิต ไม่เก่งครับแล้วก็สายวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้
อ่า ฮะ
แต่ผมชอบวาดรูปประกวดตั้งแต่ตอนวัยเด็กแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็ไม่อยากไปเป็นแบบจิตรกรจ๋า
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็ไม่อยากไปเป็นวิศวกรที่แบบเคร่งเครียดงานขนาดนั้น
อ่า ผมพอเดาได้แล้ว
<laughs> ผมก็เลยถามเพื่อนว่าเฮ้ยมีคณะอะไรวะ
<laughs> เออ
เพื่อนก็บอก สถาปัตย์ไงผมก็บอก
อ่า
เฮ้ยใช่สถาปัตย์จุฬาเข้ามา
เมื่อศาสตร์และศิลป์มาบรรจบกัน
ใช่
คือไม่สุดกู่ข้างใดข้างหนึ่ง
มากัน ใช่ครับผมชื่นชอบวิธีการคิดวิธีการออกแบบความคิดการสร้างสรรค์การ
อ่า
create ที่มันแตกต่าง จาก ที่เขาเรียนนิเทศ
ผมรู้ด้วยว่าคุณจะเลือกอะไรคณะไหน
ตรงๆใช่ผมก็เลือกสถาปัตย์จุฬาเลยครับโดยที่ไม่สำเนียกตัวเองเลยว่าไม่ได้อ่านหนังสือเหมือนเพื่อนเขาแต่ว่า ด้วยความชอบอะครับสื่อพวกนี้
ยุคคุณเลือกได้กี่อันดับหกไหม
5ประมาณ 5แล้วลำดับ1
ห้า
2 3 4 5ก็คือสถาปัตย์หมดเลยแต่คนละที่ครับ
ของเราที่ ได้อันไหน
ไม่ได้เลย
เฮ้ย
ผมไม่ติดเลยครับ
สักอันเลยเหรอ
สักอันเลยครับแม่ก็เลยขอว่า เรียนที่อุบลเถอะ
ที่นั่นมีมหาวิทยาลัยไหม
ตอนที่ผมเข้าไปเรียนเป็นวิทยาลัยครู
อ๋อโอเคแต่ตอนนี้เป็นมหาวิทยาลัยแล้วมั้ง
อุบลราชธานี ใช่ครับเป็นราชภัฏ
ราชภัฏอ่า
อะไร ผมพยายามเลือกอะไรที่มันใกล้เคียงกับสถาปัตย์ก็มีสาขาออกแบบพาณิชย์ศิลป์
อ่าเนี่ยเออ
ที่มันใกล้เคียงที่สุดมีการเขียนแบบบ้าง
ครับ
มีการออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรครุภัณฑ์อะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม
แล้วผมใช้เวลา2 ปีมันเป็นวุฒิอนุปริญญาพี่ดู
ครับ
หลังจากนั้นผมก็มา เรียน ศิลปศึกษาวุฒิครู
ครับ
เพื่อจะเป็นครูครับแวดล้อมผมเนี่ยเป็นครูหมดเลยครับฝั่งแม่
อ๋อครอบครัวใช่ไหม
ฝั่งพ่อครอบครัวครู ประถมอะไรเงี้ยครับพอผมเรียนจบเนี่ยเขาก็อยากให้เป็นครูแต่ผมก็อยากเป็นครูอีกรูปแบบหนึ่งผมก็เลย ขอแม่ว่าขอมาเรียนระดับปริญญาโทเพื่อที่จะ ได้วุฒิสูงขึ้นไปสอน ระดับปริญญาตรีก็คือมหาลัย
นัก สอนนักศึกษาที่โตกว่านี้มันจะได้ทำอะไรมากกว่านี้
ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็เลยเข้ามาเรียนปริญญาโท สาขา วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
ครับ
คณะนิเทศศาสตร์
อืม
มหาลัยเกริกครับช่วงนั้นแหละครับที่ผมได้มีโอกาสเข้ามากรุงเทพจริงๆจังๆแล้ว
อืม อืม
ได้ดูหนังอย่างจุใจเลย
อยู่ในที่ที่มีโรงหนังให้เลือกเยอะดี
ถูกครับแล้วก็เรื่องนี้จบประมาณนี้อ่ะดูเรื่องนี้ต่อได้อีก
อ่า เหรอ
เอาต่อได้อีกเงี้ยครับ
คือเอาวันนั้นนี่มันคุ้มเงี้ยเหรอ
ถูกครับผมก็จะซัดสัก3เรื่องเลยครับเหมือนคนที่ ได้รับโอกาสแล้วอ่ะ แล้วผมก็ต้องพยายามแบบฉกฉวยโอกาสนั้นไว้ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย ได้มีพื้นแน่นๆเกี่ยวกับ
อื ม
ภาพยนตร์เพราะความฝันของผมคืออยากเป็นผู้กำกับหนังเพราะผมดูหนังเยอะแล้วเห็นสไตล์เห็นวิธีการเล่าเรื่องแล้ว
อืม ครับ
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เราจะเล่าแบบไหนมันเป็นความฝันของเด็ก เด็กในยุคนั้นนะครับว่าอยากทำ
อืม
ช่วงที่ผมไปดูหนังอ่ะพี่ดูแล้วไปเจอพี่ปื๊ด
ร่วมกับนะ
ธนิต จิตนุกูลผู้กำกับบางระจันแกมาดูหนังกับพี่ดมอุดมโรจน์ผมก็แบบเฮ้ยพี่ปื๊ดนี่หว่า
อ่าอ่า อ่า อ่าแล้วไง
ผมก็เดินเข้าไปหาไปแนะนำตัวสวัสดีครับพี่ ผมอยากทำหนังครับพี่ พี่ปื๊ดก็งง เหมือนอารมณ์คนดังเจอแฟนคลับนะครับพี่ดูประมาณมึงจะอะไรยังไงกูวะแกก็แบบ
อ่านึกออกนึกออกนึกออก เออจะเอาอะไร
ผม ใช่ผมก็แบบเอ๊ะ ท่าไม่ดีแล้ววะน่าจะไม่ได้ทำผมก็เลยแบบยื่นแบบไพ่ใบสุดท้าย ผมกำลังเรียนโทนิเทศศาสตร์อยู่พี่ แล้วผมก็อยากจะ ทำหนังมากครับ
ขอฝึกงาน
ใช่ ผมขอฝึกงานใช่ขอฝึกงานผมไม่ได้อยากได้รับเงินเดือนหรืออะไรหรอกขอแค่
ไหม อ่า อ่า
ได้ไปอยู่ในบรรยากาศนั้นครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่ใช่ครับพี่ปื้อก็เลยให้เบอร์โทรของพี่เอที่เป็นผู้จัดการกองตอนนั้นครับผมก็เลยโทรติดต่อแล้วก็
อยู่ในกองถ่าย
ขอไปพบพี่เขาที่ออฟฟิศ
อืม
พี่ปื้อทำบางระจันเสร็จแล้วแล้วก็กำลังเตรียมงานเรื่องขุนแผนผมก็เข้าไปในช่วงนั้นพอดีแล้วพี่เอผู้จัดการกองถ่ายแกก็ถามว่าเอ้ยแล้วอยากฝึกงานตำแหน่งไหนผมก็บอกว่าผมอยากทำสายกำกับครับอะไรเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
อยู่ในตำแหน่งไหน
ซึ่งตรงนั้นแหละ มันเป็นคำตอบของผมว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยผมต้องทำเพื่อใครเขาก็ลบเราหลายครั้งผมกลัวมากกลัวทำหนังเขาพัง
สนับสนุนโดย ยาเพียแคม ครีม ทาถูนวด เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ฟินดี้ หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบรด อิ่มคุ้มเต็มคำ กินได้ทุกที่ไม่มีใครว่า ฟินดี้ หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ ฟิตมิลไมคิฟรีน ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก
ผู้จัดการกองถ่ายแกก็ถามว่าเอ้ยแล้วอยาก
อยู่ในตำแหน่งไหน
ฝึกงานตำแหน่งไหนผมก็บอกว่าผมอยากทำสายกำกับครับอะไรเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
กองถ่ายขนาดแบบเนี้ยแบบระดับพวกพี่ปื๊ดอะไรพวกนี้ผู้ช่วยผู้กำกับนี่ประมาณ 3-4 คนเลยนะ
ใช่ใช่ครับเยอะมากเพราะว่าแกทำหนังพีเรียดช่วงนั้นแล้วแบบโป
ใช่
scope มันใหญ่มาก
ถ้าจำไม่ผิดผู้ช่วยหนึ่งส่วนใหญ่จะเหมือนเสียงพูดแทนผู้กำกับ
ใช่ครับ
คือผู้กำกับอยู่ที่หน้ามอนิเตอร์แต่ผู้ช่วยหนึ่งจะอยู่ที่
ครับ
set location ที่เซต
ใช่ใช่ใช่ครับ
สิ่งที่เขาพูดก็คือสิ่งที่ผู้กำกับบอกมาแหละ
ใช่ครับถ้าเป็นเซตตัวละคร
ใช่ไหม
ผู้ช่วยหนึ่งก็จะอยู่หน้าตัว main ตัวเอก
อ่า
ผู้ช่วยสองจะทำงานเอกสารพวก
อ่า
breakdown อะไรพวกนี้ครับแล้วก็
อ่า สามเป็นนักแสดงสมทบ
ใช่
อ่า
ใช่ครับผมก็เลยขอฝึกงานในตำแหน่งผู้ช่วยสามซึ่งเป็นคนที่จัดนักแสดงประกอบ
อ่า เอ็กต้าว่าแล้ว
เอกต้าบรรยากาศด้านหลัง
นึกออกนึกออก
เอกต้าบรรยากาศด้านหลัง
อ่า
แล้วคราวนี้เผอิญว่ามันไม่ใช่การจัดเอ็กต้าธรรมดา มันเป็นการจัดนักรบครับแล้วมีฉากไทยรบพม่า
อ่า อ่า
แล้วนักแสดงฉากใหญ่สุดเนี่ยไทยกับพม่ารวมกันแล้ว500คนแล้วผมก็ได้ดูแลตรงนั้นมันก็กลายเป็นว่าเป็นผู้ช่วยสามที่ค่อนข้างทำงานหนัก
โอ้โห อ่า
ครับ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากตรงนั้นเยอะมากเป็นจัดจอ
อืมคุณโชคดีนะแล้วนี่เป็นกองถ่ายขนาดใหญ่ด้วย
ใช่ครับผมต้องตื่นตี
อ่า
3เพื่อที่จะ
อืม
พานักแสดงประกอบเนี่ย ไปม็อกผิว
อ่ามันต้องมีรอยสักมีสี
แล้วก็ไปปั๊มใช่
ที่ประมาณเดียวกัน
ไปแต่งตัวไปรับอาวุธอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปกองกันพร้อมที่จะถ่ายแสงแรกของวันที่พี่ปื๊ดต้องการว่าเฮ้ยดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยกูต้องได้ถ่ายแล้วนะอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าอะไรอย่างนั้น
หนักมากแล้วก็มีความสุขมากเหมือนกันครับ
ตอนนั้นเคยคิดไหมว่าเฮ้ยหรือเราจะหางานในอยู่กองถ่ายไปเรื่อยๆหรือจะได้มาเป็นครู
คิดจนทิ้งทีสิ
คือสุดท้ายผมอยากอยู่ในกองถ่าย
ทิ้งวิทยานิพนธ์ปโท ใช่ครับ
ผมอาจจะไม่จบปริญญาโทก็ได้ผมอยากฝึกงานหรือเป็นลูกจ้าง
ใช่ใช่
ในกองถ่ายไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ คิดแบบนั้นเพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ปื๊ดประสบความสำเร็จจากเรื่องมาลาจันแล้วก็มีหนังเข้ามาเยอะมากแล้วมันแยกกองหลายๆกอง
ครับ อืม อืม
ผมก็ได้มีโอกาสหลังจากขุนแผนอ่ะผมได้มีโอกาสไปช่วยแต่ละกองแต่ละกองแต่ว่ากองประจำของผมอ่ะ ก็คือกองของพี่หน่อยศักดิ์ชัยศรีบุญนาคก็เป็นหนังบู๊
อืม
เรื่องแรกของบริษัทไทเกอร์ทีมที่พี่ปื๊ดตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่
ครับ
อันนั้นได้เป็นผู้ช่วยหนึ่ง ครับ
โหเป็นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่
ทั้งหมดเหมือนตอนคุณเป็นเด็กแล้วจินตนาการไหมครับตอนที่คุณได้แต่ดูหนังแล้วไม่เคยเห็นเบื้องหลังเลย
ไม่ <laughs> รู้ว่ามันยากแน่ๆแต่ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้และลำบากขนาดนี้เพราะว่าผู้ช่วยผู้กำกับคือตำแหน่ง ที่คนเกลียด
อย่าใช้คำว่าคนเกลียดเป็นตำแหน่งที่จะต้องไปทะเลาะกับคน
อ๋อถูกใช่
เพราะจะเอาอย่างนี้
ใช่ครับ
เอ๊ะแต่อันนี้มันไม่ทันมันยังไม่เสร็จไม่รู้เอาออกมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างงี้
ถูก ถูกพี่ดูใช่เลยใช่เลย
ไอ้ทีมอื่นก็จะแบบ อะไรนักหนาวะ
ใช่เพราะเราต้องเร่งงานเพื่อให้ทันถ่ายให้ทันถ่ายให้ได้
อืม
เสื้อผ้าเสร็จยังพี่เตรียมพร้อมไว้หรือยัง อาวุธได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม สมมติอยู่ๆตาทำให้ทัน ไม่เอาแล้วให้เปลี่ยนไอ้นี่เป็นไอ้นั้นอ้าวก็เบื้องบนได้สั่งมา
ถูกเพราะว่าคนนั้นเพราะคนนั้น
<laughs> คนนั้นได้สั่งมาแต่คนมาพูดก็คือแก
บอกผมมา <laughs> คือผม
อะไรวะเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วขอเปลี่ยนตาม feel ของเขาอ่ะ
หลังจากที่ได้ทำไปคุณรู้สึก นี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำนี่คืองานที่ฉันอยากใช้ชีวิต
ใช่ใช่มันมีคำหนึ่งที่
ไหม
พี่ๆในกองถ่ายบอกครับก็คือว่า คนทำหนังอ่ะ
อืม
มันก็ต้องทำหนังทั้งชีวิตนั่นแหละต้องไปออกกองต้องไปถ่ายทำ
อืม
ในความรู้สึกผมมันเป็นแบบนั้นจริงๆในตอนนั้นนะครับไปนอนกลางเต็นท์นอนตามป่าตามเขาเพื่อเตรียมงานแล้ว
เพื่อเซต
รายได้เท่าไหร่ไม่ได้สนเลยนะพี่ดูเพราะว่าเรากินเรานอนกับกองถ่ายอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ใช้
อืมครับ ใช่และข้อดีคือมันไม่มีเวลาไปเที่ยวด้วยนะ
ถูกครับ แล้วถ่ายในป่า
<laughs> เออ
แล้วคราวนี้ผมก็มีความสุขกับตรงนั้นจนกระทั่งผมรู้สึกว่าผมก็ได้ทำหนังมาหลายเรื่องอยู่ทั้งเป็นผู้ช่วยพิเศษผู้ช่วยหนึ่งผู้ช่วยสามอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย มันเผาผลาญพลังงานชีวิตในช่วง2 ปีนี้ไปมากเลยนะอะไรเงี้ยครับก็เลยหันกลับมาตรงการเรียน
อืม ครับ
แล้วก็ไปแต่งงาน
อืม
พอแต่งงานปุ๊บแล้วมีลูกเนี่ย เห็นหน้าลูกสาวเท่านั้นแหละพี่ดู
คงไปออกกองแบบนั้นไม่ได้แล้ว
ทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างตรงนี้ต้องวางไว้เลยต้องแบบ
<laughs> อ่า
เฮ้ยตรงนั้นอ่ะ มันเป็นคำตอบของผมว่า เฮ้ยชีวิตที่เหลืออยู่นะผมต้องทำเพื่อใคร
ใช่มันคือการบริหารรอบๆตัวว่างานก็อันหนึ่งครอบครัวก็อันหนึ่ง ลูกเมียก็คืออันหนึ่งทุกอันต้องมาหาสมดุลให้ได้
ใช่ ความฝันผมอ่ะ ผมก็ได้ทำแล้วนะอะไรเงี้ยถึงอาจจะไม่ได้เป็นผู้กำกับอย่างที่ตั้งใจหวังไว้อะ
ครับ ครับอืม
เราก็ได้ทำงานกำกับแล้วแหละ
อืม
แต่อีกอันนึงอ่ะที่ผมเป็นสิ่งใหม่ที่ผมได้เห็นอ่ะ
อืม
มันคือคำตอบของผมทั้งหมดแล้วพี่ดูแค่เห็นหน้าลูกผมก็ไม่อยากไปไหนละ ผมกลับมาเรียนให้จบ ขอเขาว่า ขอผมทำมันเกินเวลาแล้วนะ
อ๋อมันเกินเหรอ
ผมก็ขอเขาแบบให้ผมเรียนจบเถอะผมก็ทำ ทีสิสจนจบปริญญาโทแล้วก็กลับไปบ้าน
ครับ ครับ
ไปสมัครสอนที่ราชภัฏศรีสะเกษครับก็เลยได้เป็นอาจารย์
อืม ก็ดีนะได้อยู่กับครอบครัว
ใช่ครับ
แล้วก็ยังอยู่ใน field ของแวดวงบันเทิง
พยายามมากเลยครับที่จะทิ้งสิ่งที่ตัวเองอยากทำเพราะว่ามันมีโอกาสแล้วไงพี่ดูมันอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ
ผมกำ ลังสงสัยว่าทำอย่างไรจึงจะเจอโอกาสแบบนี้ได้เรื่อยๆก็ต้องเป็นคนขวนขวายใช่ไหม
ใช่ครับ
เออก็ผมเดาว่านี่เป็น กลไกหนึ่งที่น่าคิดสำหรับท่านผู้ชมว่าถ้าท่านขนขวายอะไรเขาเรียกอะไรนะอยากได้ลูกเสือก็ต้องกล้าเข้าถ้ำเสือหน่อย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับเหมือนผมที่ไม่มีโอกาสผมอยู่บ้านนอกไม่มีหนังดูพอผมเข้ามาในกรุงเทพผมก็อัดเต็มที่
อืม อืมอืม
มีโอกาสเจอผู้กำกับผมก็ขอ
อืม
ที่จะ เข้าไปทำงานอย่างที่ผมอยากทำ
มีสักครั้งไหมครับที่อะไรที่ได้ทำไปแล้ว หรือว่ามองย้อนกลับไปแล้วเสียดายว่าทำไมไม่ได้ทำ
ก็คือช่วงที่ผมกลับบ้านไปแล้วผมมองมายัง ตัวกรุงเทพซึ่งเป็นศูนย์กลางภาพยนตร์ในยุคนั้นนะครับ
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆผมที่ทำขุนแผนด้วยกันอ่ะ เขาเริ่มทยอยทำหนังกันแล้วอย่างผู้ช่วย3ขุนแผนมี2คนคือไอ้เจมส์คนหนึ่งเจมส์ธนดลซึ่งเจมส์เนี่ยกำกับหนังเยอะมากจนทุกวันนี้เป็นโปรดิวเซอร์ของค่ายใหญ่ๆไปแล้วเพราะมันขี้เกียจกำกับแล้ว
ครับ อืม อืม อืม
ในขณะที่ผมยังไม่ได้กำกับเลยอะไรเงี้ยผมมองเทียบกันเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย
ฮะ อ่าอันนี้คือเพื่อนเริ่มมาด้วยกัน
ใช่เพื่อนที่เริ่มมาด้วยกันอย่างพี่โขมอย่างเงี้ยเขียนบทขุนแผนแกก็กำกับขุนพันธ์ก่อนหน้าขุนพันธ์อีกอะไรเงี้ยครับ
อ่า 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 อ่าอ่า
ผมก็ เฮ้ยทำไงดีวะ ที่จะหล่อเลี้ยง ความฝันตัวเอง
อ๋อความฝันมันจะกลับมาว่าเฮ้ยเรากลับมาเราเลยไม่ได้ไปต่อกับความฝันอ่า
ใช่ ใช่ ต้องอาศัยนักศึกษาแล้วล่ะ หาเวทีประกวดหนังสั้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปออกกองกันก็พาเด็กลุยถ่ายเพื่อเป็นการเยียวยาตัวเองครับ
คือครูอยากออกกองอ่ะ
ใช่อยากออกกองถ่ายแล้วก็ผมเป็นโปรดิวเซอร์ให้แล้วเขาก็จัดตำแหน่งให้พวกเขาอะไรครับว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ออกแนวกำกับด้วยหน่อยๆนะครับ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ได้รางวัลอะไรพวกนี้แล้วก็ทำอีกทำไปเรื่อยๆครับ
อ่า อีกโอกาสที่น่าสนใจครับการเข้ามาสู่การเป็นนักแสดง
ครับ
มาได้ยังไง
มีบริษัทเซิร์งโปรดักชั่นครับที่เขาทำงาน
ฮะ
ภาพยนตร์มา ก็คือไทบ้านเดอะซีรีส์ภาค 1ภาค2อะไรพวกนี้ครับ
ครับ อืม
ลูกศิษย์ผมหลายๆคนก็เข้าไปอยู่ใน production เขาในของถ่ายเขาครับแล้วก็ช่วงเขาทำภาค2ช่วงท้ายๆเขายังหาตัวสัปเหร่อ
ไปอยู่ในกองถ่าย อ่า ก่อนเรื่องนี้อีกเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
2.2 ประมาณปี 6162
อยากได้สัปเหร่อคนหนึ่งคิดซิว่า
ใช่
บุคลิกหน้าตาจะเป็นยังไง
ใช่เขาก็คุยกันในที่ประชุมของเขาแหละมั้งครับแล้วคราวนี้
ลูกศิษย์คุณอยู่ในนั้น
ครับก็เอารูปผมใน Facebook อ่ะ ให้สุรศักดิ์ป้องสอนผู้กำกับ
อ่า
ดูครับเขาดูเขาก็บอกเอาคนนี้เลย
ใช่เลยอย่างนี้เนี่ยใช่เลย
ใช่เอาคนนี้เลยอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นผมอ่ะไม่เคยแสดงหนังเลยพี่ดูแล้วจะให้ผมไปแสดงจะบ้า
เดี๋ยว กำลังถามว่าหนึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้กับไม่เคยคิดจะอยู่เบื้องหน้า
ใช่ครับ
แต่ถามว่าอยากเล่นไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยไม่คิดจะอยากเล่นเลยไม่มีความมั่นใจแล้วผมไม่มีเบสิกพื้นฐานการแสดงเลยนะ
อ๋อ ไม่ได้เรียนด้านนี้มาด้วย
ถึงเราจะอยู่ในสายกำกับมาเราพอจะบอกเขาได้พอจะบีบเขาได้แหละแต่ถ้าให้เราไปอยู่หน้ากล้องแบบเขาเนี่ย
อืม อืม อืม
มันไม่ได้แน่นอนพี่ดู
<laughs> เริ่มเห็นใจเขาแล้วสิ
มันไม่ได้แน่นอนผมก็เลยแบบปฏิเสธมาโดยตลอดแล้วก็เขาก็ลบเราหลายครั้ง
อืม
แล้วมันเป็นหนังใหญ่ ผมก็มองว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ผม กลับมา สู่ สิ่ง
บรรยากาศกองถ่ายอีกครั้ง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ผมกลัวมากกลัวทำหนังเขาพังพี่ดูเพราะว่าเขาทำภาคแรกมาเขามีรายได้
อ่าประสบความสำเร็จเกือบทุกอันเลยนะ
มาสารภาค 2 2.1ใช่ 2.1ก็โอ้ได้ตังค์จัง
อ่า อ่า
ผมไปจะไปโผล่ใน 2.2 ตอนท้ายซึ่งผมต้องไปรับบทเป็นสัปเหร่อคนเดียวประจำหมู่บ้านที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ฉากที่ไปคือผ่าท้องผ่าศพ
อืม
แล้วเขาไม่ได้บีบอะไรผมเลย
ตายทั้งกลม อืม
ผมก็ไม่รู้ข้อมูลว่าเฮ้ยผมต้อง keep character ยังไงวะอะไรเงี้ยยิ่งทำให้ผมยากไปอีกนะ
สนับสนุนโดยฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
ฉากที่ไปคือผ่าท้องผ่าศพ
อืม
แล้วเขาไม่ได้บีบอะไรผมเลย
ตายทั้งกลม อืม
ผมก็ไม่รู้ข้อมูลว่าเฮ้ยผมต้อง keep character ยังไงวะอะไรเงี้ยยิ่งทำให้ผมยากไปอีกนะเพราะว่า ตอนที่ผมถ่ายหนังอ่ะผมในฐานะผู้ช่วยผู้กำกับผมก็จะบีบจะเล่าปูมหลังของตัวละครให้ฟังว่ามันต้องเป็นแบบนี้มันมีที่มาที่ไปแบบนี้นะ
อ่า แต่อันนี้กองถ่ายไม่เห็นเล่าอะไรให้เราฟังเลยวะ
ใช่ ผมก็เลยเอ๊ะหรือผมอยู่ใน กะลาตั้งนานวะเพราะผมไม่ได้อยู่กองถ่ายเลยผมสอน
หรือมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ถูก ผมสอนมา16ปีแล้วสอนด้วยวิธีคิดในยุค90ในกองถ่ายหนังสมัยฟิล์มอ่ะ
อ่า ครับ
พี่ดู มันต้องเร่งไง
ไม่แล้วมันทำเจ๊งไม่ได้ด้วยมันเปลือง
ถูกแล้ว มัน
นะเนี่ยแหละ
หมุนตลอดเวลา
เงินไหลออกตามการหมุนของฟิล์มอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ถ้าแบบ cut take ต้อง reset ใหม่หมดทุกคนต้องวิ่งเข้าชาร์จ
อืม อืมอืมอืม
ทุกอย่างต้องพร้อมเพื่อถ่าย take ต่อไป
อืม
แต่กองถ่าย 2.2 ที่ผมไป บรรยากาศจะไม่ใช่แบบนั้น อ๋อมันถ่ายดิจิตอลแล้วเขาเป็นแบบนี้กันแล้ว
มันไม่อั้นไง
ใช่แต่อย่างน้อยเขาต้องมาบีบผมหน่อยว่าผมต้องเป็นตัวอะไรยังไง
ดิจิตอล อันนี้แล้วแต่สไตล์หนังนะ
ผมก็เลยแบบเอ๊ะ
แต่ไทยบ้านเขามีการแบบว่าให้ improvise อะไรได้ด้วยนี่
เขาไม่บอกผมด้วยว่า ขนาดภาพเท่านี้นะ เล่นแค่นี้พอนะ
อ๋อ อ่า
เขาบอกขยับบ้างสิคะฮะ มึงมาถ่ายข้างล่างแล้วเหรอต้องเห็นขากูเหรอ
<laughs>
กูจะรู้ได้ไงวะไม่มาบอกกูอะไรเงี้ยพี่
ไม่บอกอ่า
ซึ่งมันต่างจากที่ผมทำไงแต่ผมต้องสะกดตัวเองไว้
อ่า
เพราะว่าผมไปในฐานะ
นักแสดงใหม่
นักแสดง ไม่ใช่ไปในฐานะโปรดิวเซอร์ไม่ได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับมึงไม่ได้เป็นบุคลากร
<laughs>
ในกองถ่ายตำแหน่งที่มึงจะสามารถวีนใครได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผมก็ต้องสะกดตัวเองแบบนั้นว่ามันอาจจะเป็นที่เรา ตกยุคแล้วก็ได้เขามีวิธีการทำงานแบบใหม่แล้วเราต้องเรียนรู้ตอนท้ายมันมีฉากหนึ่งที่ผมต้องไปเตือน วัยรุ่นในวงเล่าว่าเฮ้ยผีตายทั้งกลมเนี่ยมันเหี้ยนะมากินอะไรดื่นๆรีบกลับบ้านไปนอนเดี๋ยวผีมาหลอกอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
แล้วผมก็เดินกลับ พอเดินกลับปุ๊บ แล้วหนังก็ตัดจบตรงนั้นเลยตรงที่หน้าผมแล้วขึ้นโลโก้ว่าสัปเหร่อผมก็
ต้องมีอะไรอีกแน่
แล้วคำว่าสัปเหร่อคืออาชีพของผมในหนังเรื่องนั้น
อ่า
มันก็ต้องเป็นตัวผมหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีอยู่คนเดียวด้วย
ผมก็เก็บความกังวลมา แล้วก็มันก็ผ่านช่วงหนังที่เขาทำอีก2เรื่อง
ครับ
แล้วก็ติดโควิดด้วย
อ่า
พี่ดูมันก็เลย
ก็เว้นไป2 ปี
ก็เว้นไปทำให้ผมแบบสบายใจขึ้นมาหน่อยว่าคงไม่มีการทำหนัง
เดี๋ยวคุณสบายใจคือไม่ต้องมาเอาผมไปเล่นอีกนะ
ใช่ใช่ครับ
ผมนึกว่าคุณอยากเล่น
ไม่ได้อยากเล่นผมไม่อยากเล่นเลยพี่ดูแต่หลังจากนั้นมาเจอสุรศักดิ์ก็บอกว่ากำลังเขียนบทอยู่นะครับอาจารย์
อ๋อ
แล้วไปเจอต้องเตตามสนามบอลครับชอบเตะบอลกันต้องเตก็อัปเดตล่าสุดก็คือบทใกล้เสร็จแล้วนะครับอาจารย์
ครับ อืม
มาเล่นให้ผมนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ผมแบบชัดๆว่า คงต้องเป็นผมแล้วแหละอะไรเงี้ยครับมันก็เลยต้อง
อืม
อ้าวก็คงต้องทำการบ้านหน่อยแล้วนะ
คือถ้าเขาจะทำเรื่องตัวละครตัวเดิมตัวนั้นน่ะตัวที่คุณไปเล่นไว้อะมันก็เหมือนเป็นภาระผูกพันอะไรบางอย่างว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ้าวก็เล่นไว้ผมจะทำเรื่องของคนคนนี้ต่อเนี่ย
ใช่แต่เขาก็บอกเกริ่นๆผมอยู่นะว่ามันจะมีหนังผีตอนนั้นอาจารย์จะได้บทเยอะกว่านี้อยู่ ตอนที่เขาชวนผมมาเล่น 2.2
อืมอืม เยอะก็เป็นสมทบแล้วนะแล้วไง
ใช่แต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้พอผมดูบทที่ต้องเตส่งให้ดู
อืม
เกือบแทบทุกซีนพี่ดูได้
เกือบอ่า
70-80% แล้วก็ต้อง
อ่า
ยังไงวะผมก็ไม่มีพื้นฐานทางการแสดงเลยแล้วจะทำให้น้อง
ครับ
มันได้เหรออะไรเงี้ยผมก็คิดใช้เวลาคิดนานคิดหนักอยู่ครับกังวลว่าจะทำให้หนัง
คุณต้องไปฝึกอะไรหรือทำเวิร์กช็อปอะไรไหม
ไม่ครับผมไม่ได้ เข้าเรียนการแสดงเลยช่วงที่ fitting ช่วงที่เวิร์กช็อปก็มีนิดนิดหน่อยๆแค่ครึ่งวันอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ได้ช่วยให้ผมมั่นใจในเรื่องการแสดงขึ้นมาได้ เพราะผมไม่เคยแสดงเลย ผมไม่ใช่นักแสดงมากฝีมือในเรื่องท้าฟ้าลิขิตหรือว่าลูกฟ้าเที่ยวสุด
อ้าว โอ้โห แหมเลี้ยวมาได้นะ
โอ้ผมชอบมาก
อ๋อขอบคุณครับเรื่องนี้ถ่ายกี่เดือนสัปเหร่อเนี่ย
พี่ดูคือ สัปเหร่อถ่าย2 เดือนช่วงมกรากุมภา
โอ้ถือว่าเร็วมากนะ
คือวันแรกเนี่ยที่ผมไป ออกกองต้องเตก็อัดผมประมาณ 5-6 ซีนเลย
เต็มแม็ก
ใส่เต็มครับเต็ม max แล้วก็ dialogue ไม่เหมือนในบทเลย
ฮะ
คือต้องเตเพิ่มขึ้นมา
อ่า
จากที่เขียนไว้ในบทซึ่งผมดันท่องตัวนั้นมาแล้วไง
จากในบท
มันก็ทำให้ผมกังวลขึ้นไปอีก
อ๋อ อืม
ประหม่าขึ้นไปอีกพี่ดู มันทำให้ผมไม่ค่อย มั่นใจเลยแหละกับการแสดงของผมตัวอยู่ในกอง
จนวันถ่ายวันสุดท้ายปิดกล้องเนี่ยคุณยังเป็นอย่างนั้นไหมหรือดีขึ้นในตอนท้ายแล้ว
มันก็ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมจริง
<laughs> จริงเหรอ แต่ถ้าถามผมนะถ้ามันไม่ใช่อย่างที่ผู้กำกับคิดเขาก็ต้องไม่ปล่อยให้มันผ่านไปหรอก
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพียงแต่ ไอ้คนเล่นอาจจะไม่รู้ตัวว่าไอ้ที่แกเป็นอย่างนั้นน่ะคือฉันอยากได้อย่างนั้นแหละ
ครับผมก็พยายามให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด
วันปฐมทัศน์หรืออะไรเงี้ยคุณไปดูไหม
รอบเพจรอบสื่อมวลชนผมก็ไปดูฉากที่ผมสบายใจที่สุดคือฉากอะไรไหมพี่ดูฉากที่ไม่มีผมในนั้น
ฉากที่ไม่มีผม ว่าแล้ว
ผมก็จะแบบว่า เอ้ยพร้อมที่จะสนุกกับมันมาก
เออสนุกสนุกตลกอะไรอย่างงี้ว่าไป
ใช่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 ครับแต่พอผมโผล่มาเมื่อไหร่ผมจะไม่ดูตัวละครตัวอื่นเลยผมจะดูตัวเองว่าเฮ้ยมึงทำอะไรลงไปวะ
เออพอมีเรา
เฮ้ยมึงโอเคไหมวะกับ dialogue นี้แล้วสีหน้าแววตาเป็นยังไงวะแล้ว
อ่า อ่า จับผิดตัวเอง
ส่งใช่ครับส่งอารมณ์ให้นักแสดงคนอื่นได้ไหมสรุปออกมาได้ว่าพอออกมาจากโรงก็บอกกับตัวเองว่าเอออย่างน้อยก็คงไม่ได้ทำหนังน้องพังหรอกอะไรเงี้ยมันก็
ไม่ทางหรอก
พอได้แหละอะไรเงี้ยครับ
สิ่งที่เราเก็บเกี่ยวได้ในระหว่างการอยู่กับกองถ่ายกองนี้ถ้าผมถามเดี๋ยวนี้คุณจะปิ้งนึกถึงอะไรที่คุณเก็บเกี่ยวได้แล้วมันน่าสนใจ
เหมือนกระบวนการทำงานอ่ะ มันแตกต่างไปจากที่ผมเคยสัมผัสมา แต่งานมันก็ออกมาดีเหมือนกัน
แปลว่าความกดดัน
การกำกับ
pressure อะไรมันจะไม่เหมือนยุคเก่าแล้วมันจะถูกปรับบรรยากาศ
ไม่เหมือนยุคเก่าครับ ไม่เหมือนเขาก็จะปล่อยให้เรา ทำอารมณ์ปล่อยให้เรา ได้แก้ไขในเทคต่อไปในการเปลี่ยนมุมกล้องอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่า
แล้วก็ ค่อยๆมาบีบมาบอกว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยฮะแต่ไม่
ผมได้ยินมาว่ากองถ่ายสมัยใหม่ตรงนี้เล่นผิดไปแก้ใน อีกขนาดภาพหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องถ่ายอันแรกอันเดิมซ้ำ
ใช่ใช่ใช่ ใช่พี่ดู
มันเป็นรายละเอียดเล็กๆที่มันเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
ได้เยอะขึ้น
เทคแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่โอเคพอเทค2เทค3เปลี่ยนมุมกล้องอ่ะเราเริ่มคล่องขึ้นเริ่มเข้าใจบทมากขึ้นเริ่มปรับเข้ากับ character กับความรู้สึก มากขึ้น
ในฐานะ ผู้สวมบทบาทนั้น
ครับ
สัปเหร่อศักดิ์สอนให้อาจารย์โต้งได้เห็นอะไรเกี่ยวกับชีวิตบ้างครับ
เข้าใจความตายมากขึ้นครับ ให้เข้าใจว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
ใครๆก็ตายยังไงก็ตาย
ใช่ อาชีพสัปเหร่อของสัปเหร่อศักดิ์เนี่ยคืออยู่กับความตายมาโดยตลอด แต่พอวันหนึ่งที่ตัวเองจะต้องตายจริงๆเขาก็ยังกังวล เกี่ยวกับ ครอบครัวเขาลูกเขา มันก็คงบอกผมได้ว่า ความตายมันเป็นเรื่องปกติก็จริงแต่มันจะไม่ปกติทันทีถ้าเรายังห่วงอะไรบางอย่างอยู่
อืม อืม
ถ้าผมยังทำให้คนที่ผมรักเนี่ย สุขสบายไม่ได้ผมก็ยังกังวล
อืม
จนกว่าผมจะทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจว่าไม่มีผมเขาก็โอเคนะ เขาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองวิธีคิดที่เราถ่ายทอดให้เขา การดำรงชีวิตแบบอย่างให้เขาเห็นสิ่งที่เราปูไว้สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยที่จะพาชีวิตเขาไปสู่สิ่งที่เขาฝันเขาหวังได้สำเร็จ
อืม ครับ
ถ้ามันโอเคตรงนั้นปุ๊บเนี่ย ผมก็จะไม่กลัวความตาย
อืม สุดท้ายครับจากเด็กคนหนึ่งกว่าจะโตมาเป็นผู้ใหญ่พยายามจะสมมุติคนนี้อยากจะไปเป็นทำอย่างนี้คนนี้อยากจะเรียนเพื่อไปทำอย่างนั้นอะไรเป็นเคล็ดลับที่จะพาคุณไปสู่ความสมหวังสมมุติบอกเด็กๆกันอันนี้ เล่าให้เด็กๆฟัง
สิ่งที่ผมอยากจะบอก นักศึกษาผมหรือว่าคนรุ่นใหม่ก็คือว่าโอกาส มันมีมาได้ตลอดนั่นแหละอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวัง
อืม อืม
สิ่งไหนที่ตัวเองอยากจะทำ เก็บเกี่ยวประสบการณ์หาความรู้ใส่ตัว ฝึกฝนทำตัวเองให้เป็นบุคลากรที่มีทรงคุณค่าก่อนที่มีคุณค่าในตัวเองก่อน
อ่า อ่า
มุ่งมั่นตั้งใจ
โอเคเนี่ย
ในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น
อืม
อยากทำ เรารัก
อืม
ภูมิใจศรัทธาในสิ่งที่เรา อยากทำจริงๆ
อืม
ถึงโอกาสไม่มี เราสร้างมันขึ้นมาเองได้
ผมเชื่อว่าทุกคนมีแนวทางแหละอยากเป็นอย่างนี้อยากเป็นอย่างนั้นอยากทำนู้นแต่สุดท้ายมันมีแค่สองกลุ่ม ไปได้กับไปไม่ได้แต่ไปไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไปไม่ได้จริงๆอาจจะล้มเหลวจากกำลังใจข้างในก่อน
ก็ไม่เป็นไรครับก็ต้อง
ก็ต้องพยายามต่อ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์โต้งครับหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกทาง โรงภาพยนตร์ไหม
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ